สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคย ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดกันค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ออขอย้อนไปรับชมแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวาน พร้อมกับผลการออกรางวัลทั้งสามฮานอยกันก่อนนะคะ แนวทางเมื่อวานนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ เด่นสามรองห้านะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ มาดูฮานอยพิเศษกันก่อนค่ะ บนออกแปดสองสองล่างออกหนึ่งสอง ไม่เข้านะคะ หลุด ฮานอยปกติค่ะ สามตัวบนออกสองเก้าห้าล่างออกหนึ่งสี่ ห้ามานะคะ มาวิ่งตัวรองค่ะ ทีนี้เรามา ดูเลขเจาะกันนะคะว่าเข้าไหมว่ามีไหม แอดได้เจาะ เก้าห้าห้าเก้าไหม ไม่มีนะคะ เจาะไม่มีเนาะ ก็ไม่มีก็คือถือว่าเข้าวิ่งอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าใครได้รูด ก็เข้าเช่นกันค่ะ สามารถสามารถรูดได้นะคะ เพราะอยู่ในตำแหน่งที่ที่รูดได้คือหลักหน่วย ถ้าห้ามาอยู่หลักร้อยนะคะ ได้แต่วิ่งนะ รูดไม่ได้นะ ส่วนล่างออกหนึ่งสี่ไม่เข้าค่ะ ฮานอย วี พี สามตัวบนออกสองห้าสี่ล่างออกศูนย์ห้า อ่า บนมีห้า มาตัวรองค่ะ ดูห้าสี่นะคะ มีตัวเจาะไหม มีนะคะ อ่า เข้าตัวเจาะออกห้าสี่ตรงเลยค่ะ อันนี้เข้านะ ส่วนล่าง ศูนย์ห้าค่ะ ก็เข้าห้าเช่นกัน เข้าวิ่งตัวรอง แล้วก็ เข้าตัวกัน เลขเจาะห้าศูนย์ออกตัวกลับนะคะ ถือว่าเข้าเช่นกัน เอ่อก็ห้าเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เข้าตัววิ่ง แล้วก็เข้าเจาะ ถ้าใครได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ ก็สรุปแล้วก็เข้าทั้งหมดสองฮานอยนะคะ ฮานอยปกติเข้าวิ่งรูดมาเก้าห้า เข้าวิ่งรูดห้านะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้า ฮานอย วี พี เข้าบนห้าสี่ล่างศูนย์ห้า เอ่อมาวิ่ง ห้าทั้งสองเลยค่ะบนล่างแล้วก็เข้าตัวเจาะทั้งสองเลยบนนี้ออกตรงล่างออกตัวกลับนะคะถ้าได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีในสูตรที่หนึ่งด้วยนะคะแนวทางสูตรที่หนึ่งนะผิดถูกขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางสูตรที่สองของเมื่อวานกันต่อนะคะ มารับชมแนวทางสูตรที่สองของเมื่อวานกันต่อนะคะ มาเทียบกับผลการออกรางวัลทั้งสามฮานอยนะ เรามาดูชุดวินสามตัวก่อนนะคะว่าเข้าไหม บนฮานอยพิเศษแปดสองสองไม่เข้านะคะหลุดนะแอดจะไม่วางเลขซ้ำนะคะอย่างเช่นถ้าสองก็สองตัวเดียวนะจะไม่เล่น เออต่อให้ออกเบิ้ลหรือหามหัวหามท้ายก็ถือว่าหลุดนะคะ ฮานอยปกติสองเก้าห้า สามตัวบนนะคะ ไม่เข้านะมีไหมเนี่ยไม่มีเนาะ อ่ะฮานอย วี พี สามตัวบนออกสองห้าสี่ มีสอง มีห้ามีสี่อ่า โผล่มาแล้วนะคะ สามตัว นานๆจะเข้าทีเนาะไม่ค่อยปังนะถ้าสามตัวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ พอลุ้นๆกันได้ค่ะ เข้านะคะสามตัวมาฮานอย วี พี เลยนะถ้าใครจับวินสามตัวเข้านะคะทีนี้ สรุปแล้วก็เข้าฮานอย วี ไอ พี นะสามตัวสองห้าสี่นะคะ ทีนี้เรามาดูวินสองตัวกันบ้างค่ะวินสองตัวสิบห้าชุดนี้นะ พิเศษสองสองหนึ่งสอง สองสองนี่ถือว่าไม่เข้านะเพราะว่าเลขเบิ้ล ติดเลขเบิ้ลกันเอาเองนะคะถ้าใครชอบเบิ้ลนะ หนึ่งสองล่างค่ะมีไหม อ่ามีหนึ่งมีสอง แล้วก็เข้าสองหนึ่งแถวแรกเลยค่ะ เข้านะเลขเจาะเข้าออกตัวกลับ ฮานอยปกติเก้าห้าหนึ่งสี่ เก้าห้าไม่มีมีหนึ่งกับสี่ตัวนี้นะคะ มาแถวที่สี่ ออกตรงค่ะ ฮานอย วี พี ห้าสี่ศูนย์ห้า ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์ห้า อ่า ห้าสี่ ศูนย์ห้าบนล่างเลย อ่า บนล่างเลยอ่ะอ่าฮานอย วี พี นี้เข้าบนล่างเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมตามมาถึง วี ไอ พี เนี่ย เออเข้าเลยนะเนี่ยสองได้บนล่างเลยนะทีนี้มันมันมีเลขเจาะ ที่แอดเออตัวที่แอดเน้นชอบศูนย์ห้าด้วยตัวนี้นะคะ ก็ตัวที่ชอบก็เข้าอยู่ ก็ สรุปแล้วเลขหกตัวในตารางเนี่ยเข้าเกือบทุกตัวเว้นสามนะคะ อ่า แล้วก็เข้าดีทั้งหมดสามฮานอยเลยค่ะ เมื่อวานปังมากเลยนะคะ สูตรสองฮานอยพิเศษออกหนึ่ง สองล่าง ออกตัวกลับฮานอยปกติออก หนึ่ง สี่ล่างออกตัวตรง ฮานอย วี ไอ พี ออกห้า สี่บนศูนย์ ห้าล่าง ออกบนล่างเลยนะคะ เข้าบนล่างเลยห้าสี่ศูนย์ห้า ออกตัวตรงเลยค่ะ แล้วก็เข้าเลขที่แอดชอบด้วย อ่า ปังมากเลยนะคะ มาสามฮานอยเลยเนาะ ก็มันก็บางครั้งก็จะมาทั้งสาม บางครั้งก็มาฮานอยหนึ่งหรือสองเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทางกองสลากเขาออกผลรางวัลกันนะ ยังไงก็แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีในแนวทางสูตรที่สองด้วยนะคะ มีหลายๆท่านชอบสูตรที่สองกัน มาเอ่อก็แล้วแต่เนาะ สูตรที่สองเลขจะเยอะหน่อย แต่ว่าเราก็เลือกตัวที่เราชอบได้นะคะ แต่ส่วนตัวที่หนึ่งเลขจะน้อยกว่าค่ะ ก็เข้าเข้าเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะ อ่า ยังไงก็ เป็นเพียงแค่แนวทางเช่นเคยนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองนะ อ่า เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยทั้งสองสูตรในวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวันนี้กันต่อเลยนะคะ อ่า แนวทางของวันนี้ในสูตรที่หนึ่งนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นเก้ารองสี่ค่ะ ก็จะมีชุดเจาะทั้งหมดเก้าชุดนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่นสามชุด ชุดรองสามชุด และชุดกันสามชุดค่ะ ชุดเด่นนะคะ มีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ชุดรองมีสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด ชุดกันนะคะ มีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และสี่สองค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ ดึงจากเก้าชุดนี้นะคะ ออกมาเพียงแค่สี่ชุดนะคะ ตีชุดนะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษ ก็มี เก้าห้า เก้าแปด สี่หนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตามแอดก็สี่ชุดนี้นะ น้อยชุดหน่อย หรือจะชอบเก้าชุดนี้ เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เลือกตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็ได้ หรือชอบเน้นวิ่งรูดตามนี้เลยค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามารับชมสูตรที่สองกันต่อเลยนะมารับชมสูตรที่สองกันต่อค่ะ สูตรนี้จับชุดวินสองตัวนะคะ หรือจะจับสามตัวก็ได้ค่ะ จับกันเอาเองเด้อสามตัว แอดจับเพียงแค่สองตัวให้นะคะ เลขในตารางทั้งหกตัวนี้นะคะ เมื่อจับวินแล้วจะได้ทั้งหมดสิบห้าชุดห้าแถวนี้นะคะ มีเลขอะไรกันบ้างมารับชมค่ะ ในตารางมีเจ็ดมีห้ามีเก้ามีหกมีศูนย์และมีแปดค่ะ เมื่อจับวินแล้วก็จะได้ทั้งหมดห้าแถวสิบห้าชุดนะคะ มาดูแถวที่หนึ่งแถวแรกค่ะ มีเจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์และเจ็ดแปดค่ะ แถวที่สองมีห้าเก้า ห้าหก ห้าศูนย์และห้าแปดค่ะ แถวที่สามมีเก้าหก เก้าศูนย์ เก้าแปดแถวที่สี่มีหกศูนย์ หกแปดแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ห้ามีศูนย์แปดค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ เพียงแค่หกชุดนะคะดึงมาจากสิบห้าชุดนี้นะ จะได้เหลือน้อยชุดลงค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะชอบตามแอดก็หรือไม่ชอบก็แล้วแต่พิจารณานะคะ แต่แอดชอบเลขที่แอดเขียนนะ เขียนตามนี้เลยหกชุดนี้นะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษนะ มีเจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าศูนย์ เก้าแปด หกแปด และศูนย์แปดค่ะ หกชุดนี้นะคะ น้อยชุดหน่อยนะ ถ้าใครชอบตามแอด ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ จะชอบทั้งสิบห้าชุดตามนี้ หรือจะเลือกชุดที่ชอบเป็นพิเศษก็ได้ค่ะ อ่าก็แล้วแต่เทคนิคของความชอบแต่ละบุคคลนะคะ ก็เป็นสูตรที่สองนะ แนวทางของวันนี้แอดก็วางครบแล้วนะทั้งสองสูตร สูตรหนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ สูตรสองเน้นจับชุดวินสองตัวนะคะ จับชุดวินสามตัวด้วย แต่อันนี้แอดจะจับเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะ ก็แนวทางก็มีเข้าไม่หลุดเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ เราอย่าไปคาดหวังว่าจะเข้าดีทุกวันนะ คือคนเราเนี่ย ก็สามารถ วางแนวทางได้ เข้าได้หลุดได้เช่นกันค่ะ เหรียญยังมีสองด้านเลยเนาะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายและการพนันทุกรูปแบบนะคะ ก็ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางทั้งสองสูตรของแอดในวันนี้นะคะ รบกวนหน่อยนะคะ รบกวนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ ฝากหน่อยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้กดแชร์ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ จะได้แบ่งปันแนวทางเลขเด็ด ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นๆที่ยังไม่เคยเข้ามารับชมแนวทางของแอดกันนะคะ แบ่งปันกันก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดทุกๆวันนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะ กาดอย่าตกและอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะคะ เวลาออกเดินทางหรือไปข้างนอกกันนะ ช่วงนี้ก็รู้อยู่นะคะว่า ทั่วโลกประสบปัญหาภาวะ เรื่องของโรค ไข้หวัดโคโรนาหรือเชื้อโควิดกันนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพ ป้องกันตัวเอง เอ่อและป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดละกันค่ะ เพื่อคนรอบข้างเราก็จะได้ไม่เดือดร้อนด้วยเนาะ ยังไงก็ กักตัวอยู่กับบ้านเป็นดีที่สุดค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อม เอ่อ พร้อมกับ เอ่อ คอมเมนต์ต่างๆที่อยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ